สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็อยู่ในเกม Among Us วันนี้นะคะเราจะมาเล่นกัน นี่ค่ะ ถ้าพร้อมแล้วเราไปเริ่มกันเลย จึ๊บ ขออนุญาตใช้นะ พี่แฟนเขาเล่นหมี
มึงกินยัง
เล่นอันนี้แล้วกัน
กินเหรอ
เรียกอะไร
เหรอ
อ่ะ7อันนี้7ใครชื่ออู <laughs> ฮีโร่นี้ เฮ้ย เราได้ตัวสีอะไรขาวแล้วเนี่ย
บ้าบอ
สีฟูแล้วกันนะฟูโอเคโอ้โหเริ่มเกมอย่างพอดี
อ้าวปิดทีวีเหรอ
นี่ไม่ใช่เราเป็น crewmate อย่ามาว่าเรา เฮ้ย วิ่งตามสิ นี่ภารกิจเรา คนตอนนี้ยังไม่มีนะ ไม่มีคนเดินมาเมื่อกี้ทุกคนเอ้ยโอ้ยคนสร้างแมป คนสร้างโอ้ยใครปิดไฟอ่ะไป คนปิดไฟด้วยอ่ะ ไม่น่าเชื่อเฮ้ยมีคนตาย ฮัลโหล ใครตาย คนนี้เป็นเหรอ เราไม่รู้นะเนี่ยว่าเขาเป็นอ่ะอันนี้ความจริงคือไม่รู้จริงๆไม่พูดเล่นนะไม่รู้จริง อันนี้ก็ไม่ใช่เพื่อนเราด้วยโอ้ยจะได้เปลี่ยนไหมเนี่ย เปลี่ยนเป็นหมีดีกว่าไม่เคยใส่หมีเล่นเลยนะเอาจริงๆก็อันนี้ก็ใส่หมีเล่น อาจจะได้ ความจริงก็ไม่รู้เหมือนกันเราจะเล่นทั้งหมด3ตา ตอนนี้ก็เริ่มที่ตาที่ 2นะคะ เสียง เดี๋ยวมันจะบดบัง เฮ้ยมีคนเกิดเพิ่มไป10คนหรือยังเนี่ยโอ้โหยังไม่มีใครกดเริ่มเกมต้องเป็นคนที่ชื่อโอแน่ๆเลย เหมือนคนที่ชื่อ Imposter เราจะเห็นบ่อยนะทุกคนเหมือนว่าแบบเขาเล่นอะ เขาเล่นทุกตานะทุกคนเป็น crewmate อีกแล้วเบื่อแบบการเป็น crewmate จริงๆไป เอ้ยมีคนวิ่งตามมีคนวิ่งตามไม่ได้เอ้ยมีคนวิ่งตาม ใครก็ได้ช่วยหนูทีมีคนเอ้ยมีคนปิดไฟเฮ้ย มีคนปิดไฟอ่ะ อะไร
น้องมีตูเต่า
รูปบัตรกันรูปบัตร ดูจะไม่ผ่านเลย ไม่นะ อะไรมันพิมพ์อะไรกันเนี่ยเขาบอกว่าสีฟ้า นะบอกสีฟ้ากันเยอะก็โหวตสีฟ้าแล้วกันนะ เนี่ยคนนี้ก็บอกบูคนนี้ก็บอกบูนะ อะ เฮ้ย ฆ่าและ report ใคร report ศพ อ๋อเขาจะบอกว่าคนที่ฆ่าและ report แน่ๆเลย ก็คือคนที่ชื่อ MEW นะทุกคนแต่บอกเลยว่าในเกมนี้ฆาตกรไม่ได้มีแค่1คนหรือว่า2คน มันก็มีทั้งหมด3คนนะคะ จะเป็นใคร โอ้โหโหวตคนนี้กันเยอะมาก ไม่มีใคร skip เลย เราจะมาเราดูว่าเขาเป็นจริงๆหรือเปล่านะทุกคน เขาเป็นจริงๆแบบชูเยี่ยมอะ <laughs> ชูเยี่ยม ไป โอ้ยภารกิจเราอยู่ไหนเนี่ย เราจะไปรู้ไหมเนี่ยอะ เฮ้ยเฮ้ยสีแดงสีแดงน่าจะเป็นอีกครั้งแรกนะคุณเพราะว่าเมื่อกี้ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยภารกิจเราอยู่นี่เหรอ เออเรางงมากเลยว่านี่มันคืออะไร เชื่อมต่อสายสัญญาณ ใครตายเพิ่มอ่ะ ก็ไม่มีนี่ แล้วใครกด อะ วัด บอกเลยว่าฆาตกรคงไม่บอกพวกตัวเองแน่นอน บอกเลยว่าฆาตกรคงไม่บอกพวกตัวเอง ก็คือฆาตกรอ่ะ ก็คือคนนี้นะทุกคน แต่เขาบอกว่าคนเนี้ยเป็น แสดงว่าคนเนี้ยต้องไม่ใช่ฆาตกร เขาบอกสีแดง เขาไม่โหวตคนเดียวหรอกโหวตเข้าไปเลย เอาเขาออกก่อน มันดูเสี่ยง เขาดูเสี่ยง แต่บอกเลยว่าถ้าสีแดงเป็นฆาตกรอ่ะ บอกเลยว่าสีนี้ต้องไม่ใช่ฆาตกร เพราะฆาตกรจะแนะนำฆาตกรทำไม จะเอาพวกตัวเองออกทำไมถูกไหม เดี๋ยวต้องมาดูกันว่าคนที่ชื่อโอ๊ตเนี่ยจะเป็นฆาตกรจริงหรือเปล่า ถ้าเขาไม่ได้เป็น ก็แสดงว่าต้องเป็นคนนี้ แต่ว่าคนมีความเห็นหลายคนว่าเป็นสีแดง แล้วก็ต้องเชื่อประชาธิปไตยก็คือสีแดง ไม่เห็นเหตุการณ์ไง ก็เลยไม่รู้ สคริปต์บทไปแต่โดนคนด่า <laughs> โอ้ย มีคนก็คือโออะโหวตสีดำคนเดียวนั้น เขาเป็นจริงปะ เขาเป็น impostor ก็แสดงว่าสีดำต้องไม่ใช่ บอกเลย ว่าสีดำต้องไม่ใช่แน่ๆนะทุกคน อันนี้เรามั่นใจได้ว่าสีดำอะต้องไม่ใช่แน่ๆ แต่ว่าสีอื่นอะเราก็ไม่รู้เหมือนกันนะ เอ้ย เข้ามาทำไมวะเนี่ย ใช่สีอื่นเราไม่รู้เอ้ย เมื่อกี้ สีดำไม่ใช่ สีเขียวไม่ใช่ ก็ต้องเหลือคนเดียวแล้วแหละ สีขาว สีขาวแน่ๆ เอ๊ะ หรือว่าสีชมพู อะ เอ้ยเอ้ย ตอนนี้กำลังลังเลว่าจะโหวตใครดี อะไร ฮีไทม์ ไฮไทม์ ตอนนี้ยังเริ่มไม่ได้นะว่าจะโหวตใคร คนนี้ไม่ใช่ เหลือคนนี้กับสีชมพูอ่ะ แต่สีชมพูเราไม่เห็นเลยน่าจะเป็นเขาหรือเปล่า เขาใส่สีขาว ก็ต้องดูแล้วกันว่าใช่จริงๆหรือเปล่า ถ้าไม่ใช่สีชมพูก็เป็นสีขาวแน่นอน แน่นอน เราไปโหวตเลยเดี๋ยวเรามาดูครั้งนี้กันว่าสีขาวกับสีชมพูใครจะมีคนโหวตมากกว่ากัน ถ้าบอกเลยสีขาวเป็นก็แสดงว่าสีชมพูไม่ได้เป็น ก็คือหมดฆาตกร ก็คือเราก็ชนะ victory แต่ว่าถ้าเหลือฆาตกรอีกคนหนึ่งก็คือสีชมพูนั่นแหละเราจะรีบโหวตทันทีเลย เฮ้ยหมดแล้ว เขาจะให้โหวตไว้ทำไมอ่ะ บอกเลยว่ารอนานมาก ยังไม่มีคนโหวตนะ สีดำยังไม่โหวตสักทีนะทุกคนก็เลยแบบว้ายอีดำโหวตสักทีเถอะ เฮ้ยแกไม่โหวตสักทีอ่ะแล้วฉันเมื่อไหร่จะได้แบบไปเกมต่อไปเนี่ย เอ้ย ทั้งหมดเวลาแล้วสีดำยังไม่โหวตนะคะก็ไม่รู้แต่แนะนำว่าสีดำต้องไม่เป็นแน่นอนฆาตกรคงไม่แนะนำฆาตกร ไม่คิดอย่างนี้
เอาคนละเครื่องเลยลูกหมามา
สรุปคือสีขาวสีขาวเฮ้ย
ป้ามีไก่ย่าง มีไก่ย่างป้า
นี่ เฮ้ยโหวตเดี๋ยวนี้โหวตเดี๋ยวนี้โหวต
เอาจะกินข้าวแล้วเหรอมาว่าจะผัดผักกระเฉด
กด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  คนยังโหวตไม่ได้อุ้ยสีดำเหลือสีดำสีดำเฮ้ยน่ากลัวเฮ้ยเฮ้ยภารกิจเราอยู่ในนี้นะทุกคนเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย อันนี้เฮ้ย คนตอนนี้มันเหลืออีก11วินะทุกคนเราต้องการโหวตด่วนเลยเพราะว่าเรารู้แล้วว่าใครเป็นอะ รู้แล้วรู้ตอนนี้เลยรู้กดอะกดไม่ได้นะ กดเลยกดโอ๊ยคนเราว่าตอนนี้เราต้องรอนะมีคนฆ่า เฮ้ยตอนนี้นั้นคนฆาตกรอะเฮ้ยน่าจะเป็นสีชมพูเมื่อกี้ เฮ้ยสีชมพูมัน เมื่อกี้นั้นคนเขาเดินตามเรานะ เขาอาจจะกำลังจะฆ่าเราก็เป็นได้เฮ้ย สีชมพูน่ากลัวมากทุกคนบอกเลยว่าตอนเนี้ยคนที่เสี่ยงที่สุดนะไม่ใช่ใครเลยนะแต่เป็นสีชมพู ตอนนี้นะสีชมพูเหมือนยังจะไม่ได้เคลื่อนไหวนะคะ สีชมพูอาจจะแบบยังไม่ได้เคลื่อนไหวเลยนะคะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยสีเขียววิ่งตามเฮ้ยเฮ้ยวิ่งตามทำไม เฮ้ยทุกคนน่ากลัวมากเลย สีแต่ตอนนี้เราค่อนข้างมั่นใจว่าเป็นสีชมพูแต่จะใช่หรือเปล่าอันนี้ก็ไม่รู้เอ้ย ต้องเขียนก่อนว่าพิงค์เพราะว่า พิงค์เราว่ามันต้องเป็นสีชมพูแน่ๆแบงค์ไม่ใช่แบงค์แน่นอน หรือว่าสีเขียว สีชมพูน่ากลัว I confirm
เดินหาไม่เจอเรียน
เดี๋ยวเราจะมาดูกันว่า คือคนว่าสีชมพูเยอะสุดเหรอ อ้าว เฮ้ย ไม่ใช่สีชมพู มันก็มีอยู่สีดำกับสีเขียวเนี่ยแหละ หรือว่าสีเขียวเป็นวะ เฮ้ย หรือว่าสีดำเป็น เฮ้ยเฮ้ยตกลงใครเป็นเนี่ย เอ้ย มันไม่ใช่สีชมพูอ่ะ เฮ้ยทุกคน ตอนนี้นะทุกคนยังไม่มีใครทำภารกิจนะ ก็เลยยังไม่ feedback ว่าใครเป็น ใครอ่ะ อันนี้ฮูจริงๆ อันนี้ฮูจริงๆแหละ ฮูจริงๆ อ่ะแบ็คก็แบ็ค อ่ะแบ็ค ถ้าแบ็คไม่ได้เป็นคุณเป็นนะ สีเขียว หวังว่าครั้งนี้ คุณจะ <laughs> สีดำจะเป็นจริงๆหรือเปล่า ไม่รู้เหมือนกันนะทุกคน ก็ไม่รู้ เฮ้ย สีดำจะเป็นจริงหรือเปล่า สีดำเป็น เย้ เย้เดี๋ยวแพ้ แพ้ปะ แพ้หรือชนะเนี่ย โอ้โห หน้าจอมืดไปเลย อะไรเนี่ย เย้ ชนะ โอเคทุกคน ไป play again เลย เฮ้ย เราเป็นคนสตาร์ทนะทุกคน <laughs> ไม่มีใครมา เดี๋ยวเราคนมานะทุกคน อ่ะเขาออกไปแล้วอ่ะ เราก็ออกตาม ทำไมไม่มีใครเล่นเบื่อแล้ว
เฮ้ย
เล่นแบบธรรมดา อย่างนี้ละกัน
ไม่ออก เกมต้องไปอยู่วัดแล้ว จะมาลงทำไม
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมีเหยื่อหนึ่งคน เฮ้ยใครเนี่ย สีแดงเป็นเหรอเฮ้ยไม่อยากนึกภาพตอนนี้
ไม่ยอมไปหากินเอง
เอ๊ะ โอ๊ยเดินมาทำไม
เอาเฮ้ย
คนก็ไม่อยู่
ไอ้อ้วน
ตอนนี้ ไม่มีเหยื่อค่ะ กำลังรอ ฮะ ไม่นะ เพื่อนเรา เพื่อนเราจะไปแล้วเรายังไม่โหวตคนเดียว เราโหวตแล้วนี่นา เพื่อนเราไปแล้วเหรอ แล้วก็เป็นอยู่คนนี้ <laughs> ชูมือเยี่ยมแบบเยี่ยมแบบเยี่ยมเลยอะ
อืมอืม
เขาชื่อ อะไรครับปาก ไปดีกว่า ตอนนี้นะเราได้รับเหยื่อมาหนึ่งคนเฮ้ย จะไปดูข้างนอกเฮ้ยเขากำลังเข้าห้องนะ เราก็จะตามเขานะเพราะว่าดูดิ เย่คนเดียวมุดท่อดีกว่า เอ๊ะไปซิห้องไหนดีห้องนี้ไม่โอไปห้องต่อไป ห้องนี้ก็ไม่โอเหมือนกัน ไป เฮ้ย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  จะโดนปาดคอปะเนี่ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมันเดินไปแล้วมันเดินไปแล้ว เฮ้ยเฮ้ยเขามากันเยอะเลยไปดีกว่า ไปดีกว่า โอ้ยนี่มันคือห้องพยาบาลเหรอเนี่ย โอ้ยโอ้ยตอนนี้มีใครปิดออกซิเจนอะไรก็ไม่รู้เนี่ย โอ้ยมด ปิดทำไมเนี่ยฆาตกรมึงปิดทำไม ไปที่ไหนดีนะ ขึ้นมาแล้วกันขึ้นขึ้นขึ้นไป ขึ้นแล้วต้องรีบเพ่น สีชมพูไปแล้ว พยายามเข้าห้องไป คนตายเพิ่มไหม ว้าว ฆาตกรเรานี่เก่งจริง
อืม
คือไม่ยันหาว่าแบร์คนแรกเลย ก็เลยจับได้ อ้าว ตอนนี้จะจบเลยหรือเปล่า ยังไม่จบ ไป พวกฆาตกรไปกัน <laughs> เฮ้ยเฮ้ยมีคนเหลืออยู่คนนึงโหแต่ดูเวลาดิโอ้โหอย่างเยอะเลยแล้วจะฆ่าใครได้เนี่ย และมีแต่คนกดปุ่มเอ้ยเอ้ยเอ้ยมันจะลงท่อวะเนี่ยคนเมื่อกี้แต่มันไม่ได้เป็นฆาตกรนะมันจะทำแบบลงท่อทำไม อะไรอะ ภารกิจของเราเหรอ เราเป็นฆาตกรไม่ทำภารกิจย่า อะไรเนี่ย โอเคสำหรับวันนี้ก็ต้องลาไปกันค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบายไปเลย